หลังจากนะคะที่เมื่อวานค่ะมีประเด็นดราม่านะคะลิซ่าเลียนแบบท่าเต้นนะคะ ก็กลายเป็นข่าวครึกโครมค่ะลงในโคเรียนโบด้วยนะคะ แต่อัปเดตล่าสุดค่ะเจ้าตัวนะคะผู้เป็นนักออกแบบท่าเต้นที่มาสร้างประเด็นนะคะ ตอนนี้ค่ะก็ออกมาขอโทษน้องลิซ่า Blackpink แล้วนะคะ โดยเจ้าตัวค่ะก็คือคุณ Cierra Nichols นะคะ เธอก็เป็นนักออกแบบท่าเต้นนะคะ ทางฟากฝั่งอเมริกาค่ะ เจ้าตัวนะคะหลังจากที่ดูคลิปนะคะการเต้นใน Lily Film นะคะ ในเพลง Mushroom Chocolate ของน้องลิซ่าแล้วเนี่ย ก็มีความรู้สึกค่ะว่าเอ๊ะท่าเต้นน่ะมันคล้ายของเธอนะคะ มีการเลื้อยไปเลื้อยมาบนพื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอเธอไม่ค่อยพอใจ เธอก็เลยไปโพสต์ลงใน Instagram นะคะ แล้วก็ Twitter ค่ะ ก็ประมาณว่าอยากจะได้เครดิตตรงส่วนนี้นะคะ ว่าถ้ามันได้ท่าเต้นเนี่ยมาได้แรงบันดาลใจจากงานของเธอเนี่ยก็น่าจะให้เครดิตอะไรประมาณนั้นค่ะ เพราะว่าเธอนั้นได้โพสต์คลิปของเธอนะคะไปก่อนล่วงหน้าแล้วประมาณเกือบหนึ่งปีนะ ก็แต่มียอดวิวอยู่ประมาณหลักแสนนะคะ แสนนิดๆนะ แล้วก็ปรากฏว่าพอน้องลิซ่าเนี่ยเอาคลิปของเธอลงไปที่ cover เพลงนั้นใช่ไหมลงไปเนี่ยยอดวิวเนี่ยถล่มทลายค่ะ วันเดียวก็ปาไป เจ็ดแปด ล้าน ก็อาจจะทำให้เธอรู้สึกเคืองๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทำให้เจ้าตัวค่ะ ก็เลยโพสต์ลงใน Instagram แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ปรากฏว่าผู้คนค่ะก็ไปถล่มเละเลยนะใน YouTube ของเธอนะคะ เรียกได้ว่าถึงกับต้องปิดคอมเมนต์กันไปเลยนะคะ แล้วก็อัปเดตล่าสุดค่ะ เจ้าตัวก็ออกมาขอโทษน้องลิซ่าแล้วนะคะ ก็เขียนแล้วก็โพสต์ลงใน Instagram อีกเช่นกันค่ะ โดยเธอนะคะก็บอกว่าก็ขอโทษนะที่ทำให้เดือดร้อนนะคะ แล้วก็ที่มีการเอ่ยชื่อน้องลิซ่าต่างๆนะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็แจ้งว่านะคะ เอ่อ มันไม่ใช่ก๊อปปี้นะคะ แค่มีบางส่วนนะคะที่มีลักษณะคล้ายๆกันนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอเองก็เป็นนักออกแบบท่าเต้นนะคะ ถ้าจะพูดถึงว่าท่าไหนไปคล้ายกับใครอะไรยังไงเนี่ย ควรจะเอ่ยชื่อนะคะ นักออกแบบท่าเต้นด้วยกันมากกว่าหรือเปล่า ก็คือน่าจะเข้าใจถึงกระบวนการนะคะ ว่าท่าเต้นต่างๆเนี่ยไม่ได้เกิดจากน้องลิซ่านะคะ แต่เวลาเอ่ยชื่อเนี่ยพอเอ่ยชื่อลิซ่าปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นเรื่องดังระดับโลกนะคะ คือถ้าจะให้ความเป็นธรรมกับเธอจริงๆก็คือเชสเชอร์ฮาเองเนี่ยเท่าที่แอดไปตามใน Instagram นะคะ เธอก็กดติดตามนะคะ Cierra Nichols เหมือนกัน คือเป็นอยู่ในวงการเดียวกันน่ะ ก็ถ้าจะถามว่าได้แรงบันดาลใจมาจากเธอหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ต้องไปถามเชสเชอร์ฮาถูกไหม แล้วก็ตอนนี้เชสเชอร์ฮาเขายังไม่ได้ออกมาตอบอะไรนะคะ แต่ว่าเจ้าตัวที่มาโพสต์เนี่ย เธอก็เลยออกมาขอโทษแล้วนะ แต่หลังไมค์เขาจะไปคุยกันยังไงก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าการที่ออกมาระบุชื่อเป็นน้องลิซ่าก๊อปปี้ท่าของเธอเนี่ย มันก็เลยทำให้มี Impact กับเธอมากๆนะคะ ถึงผู้คนรอบข้าง จนถึงขั้นกับต้องปิดคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย คือก็คงจะเข้าใจแหละว่า ส่วนหนึ่งคือพอเห็นแล้วก็อาจจะ ของขึ้นอะนะ คิดว่าเอ้ยมันเป็นของเธอทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆพอเข้าไปดูในคลิปวิดีโอแล้วมันก็ไม่ใช่ของเธอทั้งทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มีแค่ลักษณะบางส่วนคือการเต้นบนพื้นมันก็เหมือนกับของคนอื่นๆนะคะ เท่าที่เห็นมานะ แต่จะได้แรงบันดาลใจหรือเปล่า อันนี้ต้องไปถามนักออกแบบท่าเต้นนะคะ ถึงจะถูกนะคะ ส่วนล่าสุดเนี่ยก็คุณแอนโทนีนะคะ เขาก็มาโพสต์นะคะ ให้กำลังใจด้วยนะคะ กับน้องลิซ่านะ หลังจากที่มีข่าวแบบนี้นะคะ คือเขาก็ทำงานร่วมกันเนาะ พอมีข่าวมีเรื่องนะคะ เขาก็มาให้กำลังใจน้องลิซ่านะคะ โดยโพสต์เรื่องราวของเอ่อ Cierra Nichols นะคะ ที่ออกมาขอโทษแล้วนะคะ ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ค่ะก็น่าจะจบลงด้วยดีนะคะ เจ้าตัวก็ออกมายืนยันแล้วนะว่ามันแค่คล้ายบางส่วนนะคะ แต่มันไม่ใช่การก๊อปปี้ค่ะ ก็แอดก็เลยมาอัปเดตข่าวให้ทราบอีกทีหนึ่งเนาะ ก็หวังว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยนะคะ คงจะไม่มีใครไปถล่มเธออีกนะ ไม่งั้นก็คงจะอยู่ยากอยู่เหมือนกันนะคะ แหมนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ นึกยังไงนะคะ มาเล่นกับน้องลิซ่าแบบนี้นะคะอ่ะก่อนจบคลิปอีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า